เกษตรเขาเกษตรเรา สนับสนุนการเดินทางโดย East West Seed เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตราศรแดง
ตื่นเช้ามาเรารู้ดี ต้องปลูกต้นไม้แหล่งเกษตรมี
สวัสดีครับกลับมาพบกับเกษตรเขาเกษตรเราเช่นเคยนะครับ
ท้องฟ้าสีฟ้าดูสดสวยลมโชยเบาต้นไม้เบ่งบาน
วันนี้เราเดินทางออกจากกรุงโตเกียวนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดอิบารากินะครับซึ่งเรามีนัดหมายกับเกษตรกรท่านหนึ่งครับ
เกษตรเขา เกษตรเรา ยามเช้ามือทำกันแบบเดียวกัน
และนี่ก็คือคุณศตพลนะครับหรือที่รู้จักกันในนามของป๋าเทพนะครับซึ่งเป็นผู้มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลนะครับ
ในแดนไกล ผู้คนก็ใส่ใจ พรวนดินปลูกต้นไม้ด้วยกัน
ได้ทำการเกษตรในประเทศญี่ปุ่นนะครับ บนเนื้อที่มากกว่า ห้าสิบ ไร่ และนำเมล็ดพันธุ์พืชไทยนะครับมาปลูกซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงครับ
เกษตรเขา ที่ไป ดินดีเจอฟ้าทอตกลง
เป็นที่นิยมและชื่นชอบของคนไทยในประเทศญี่ปุ่น
เราคือหนึ่ง
ตลอดจนร้านอาหารไทยครับ
ในสายพันธุ์ เกษตรนั้นเชื่อมโยงใจ
ผมทำงานทั่วไปครับ แล้วก็ได้ขับแมคโครแล้วคำ
น้ำฝน
เองขับแมคโครตั้งแต่ตีสี่เนี่ยไอ้แบบไปเองแบบเผาเองบ้านที่เขาเลือเราก็ไปไปเองกำจัดเผาอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ผม เข้าตั้งแต่ตีสี่เลิกบ่ายโมง แล้วช่วงบ่ายโมงถึงห้าหกโมงเย็นเนี่ยมันว่างว่างผมก็ปลูก ผมก็ปลูกผักกินก่อน ปลูกไปปลูกมามันเยอะขึ้น แล้วก็คนอื่นก็แบ่งให้คนอื่นเขากินมั่งอะไรมั่ง เลยคนอื่นเขาก็บอกว่า โอ้มันเอาเป็นค่าปุ๋ยค่าเสียเวลาไป ให้เรามันแบบเองเหมือน มาเอาเฉยๆก็เหมือนแบบว่า มันเกรงใจอะไรเงี้ยก็เลยแล้วผมเออ พอคนโน้นมาคนนี้มาบอกต่ออะไรอย่างนี้เราก็ เราก็ทำคนไหนอยากกินอะไรก็มาสั่งเราว่าทำไมไม่ปลูกผักชีลาวไม่ปลูกไอ้ไอ้กวางตุ้งไม่ปลูกตำลึงไม่ปลูกอะไรเราก็ไปหาพันธุ์มาเริ่มปลูกแล้วมันก็ค่อยเยอะขึ้นไปพอ มันคนก็บอกต่อกันนะนะแล้วก็เขาก็มาเที่ยวสวนมาอะไรก็คือก็แนะนำให้ไปลงซื้อ แล้วพอดีผมก็ปลูกเรื่อยๆพอดีมัน เริ่มดังจากมาจากกะเพราครับ ปลูกกะเพราเนี่ยพอ ตอนนั้นเขาไอ้กะเพรา กะเพราไร้สื่อเนี่ยเหมือนกับกะเพราราดข้าวอ่ะนะไข่ดาวมันดังในญี่ปุ่น ตอนนี้เขาก็มาจากมาที่ร้านส้มโอ มาร้านส้มโอแล้วก็ถามว่าเอากะเพรามาจากไหนอะไรเงี้ยนะ จริงๆอ่ะมันต้องมาจากไอ้เกาะของโอกินาวาเลยเขาบอกว่าจากไร่ศตพลนี่เองพวกกะเพราโหระพาแล้วก็พวกผักชีแล้วผักบุ้งแล้วก็มาปลูกพริก ตอนนั้นผักบุ้งมันจากเมืองโอกินาวามันเข้าโตเกียวไม่ได้มันเป็นโรคเขาระงับแต่นี่เรามาปลูกพริกปลูกไอ้ผักบุ้งที่เนี่ยมันก็เหมือนเข้าทางเราไง ของในญี่ปุ่นยังเข้าญี่ปุ่นไม่ได้เนี่ยมันคนละเกาะ แต่เราอยู่ในเขตใกล้โตเกียวเนี่ย มันเหมือนเงินได้โอกาสของเราเลยนะว่าเราซื้อที่นี่ทำที่นี่ขายที่นี่อะไรเงี้ยแล้วพริกเมืองไทยมาก็มาติดในในตะเพราะพริกบ้านเรามัน ใช้ยากันเยอะ ยากันเยอะแล้วก็ เราของเราปลูกที่นี่เรา พวกระบบ หนอนพวกอะไรเราก็ได้พันธุ์ก็ เองทดลองมาเรามาเห็นว่าของของศรแดงอ่ะซุปเปอร์ฮอตเนี่ยมันเข้าทางเราไงมันมีทั้งน้ำหนักและหอมแล้วเผ็ด แล้วทำพริกแห้งก็สวยอะไรเงี้ยเราก็เลยก็ใช้ของศรแดงมาทั้ง ทั้งมะเขือทั้ง ทั้งผักชีทั้งผักบุ้งอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับทั้งหมดเลยฮะ
อันนี้คือ
นี่
แถวเนี้ย
แปลงนี้คือ
ถ้าถ้าเกิดไม่ใช่เกษตรกรก็เป็นคนทำงานแต่ว่า
นี่ไง นี่คือ ผมมีประมาณสิบกว่าแปลงแบบนี้
โอ้
ว้าว
สิบกว่าแปลงครับปลูกพริกแบบนี้
โอ้โห
พริกนี่ของศรแดงโดยเฉพาะเนี่ยดูความนี่เก็บมาตั้งแต่เดือนเดือนแปดนะฮะ
ศรแดงโดยเฉพาะ โอ้
โอ้โหอันนี้นี่พริก super hot นี่
ซุปเปอร์ฮอต
ซุปเปอร์ฮอต
ผมว่ามาการ มันพอดินเรามันก็ดีอยู่แล้วไปเจอเม็ดพันธุ์ที่ดีหรืออะไรที่ดีมันก็เหมือนเหมือนมันทวีคูณขึ้นอีกนะทำอะไรแล้วแต่ที่ว่าของพันธุ์ที่เราได้ของดีมาเนี่ยมันมันเหมือนเหมือนเหมือนมันก้าวกระโดดหน่อย
ที่ดี อืม โอ้ครับครับ
ไม่ไม่ไรเลยครับ
ใช่มันไม่ต้องพัน
ครับครับครับโอ้ดีจัง
สัญญาณไม่ค่อยดีเมื่อกี้
เออ มัน เนี่ยอย่างข้างหน้านี่เป็นป่าถั่วไหม
ตื่นเช้ามาเรารู้ดีต้องปลูกต้นไม้แหล่งเกษตรนี้ ท้องฟ้าสีฟ้าดูสดสวยลมโชยเบาต้นไม้เบ่งบาน
แต่ตอนแรกร่องจะยกสูงมากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เกษตรเขา
ผมก็ครั้งแรกผมก็ปลูกผ้าดำแบบนั้นแหละ
โอ้หยอดลงหลุม
แต่นี้เราให้ปุ๋ยมันลำบากผมเอาผ้าดำออก ผ้าดำมาเป็นรูเดี๋ยวผมใช้เจ็ดรูนะ
เจ็ดรูหยอดลงไป
เจ็ดรู เจ็ดรู
รูละกี่เมตรครับ
รูก็ประมาณสามสี่เม็ดแล้วมันแตก
สามสี่เมตร
เห็นไหม ตัดวันละห้าสิบกิโลต่อวัน
โอ้
วันนี้ อนาคตซาโจ้คนใหม่จะเองจะเอง
อ๋อ
มาดูแล
ครับ
แทน
แทนผม
เป็น consult
อ๋อ
ไปสานต่อ
อ่า
แล้วคนนี้ก็
ยังหนุ่มอยู่เลย
ก็ยังหนุ่มครับ
ครับ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาสองปีแล้ว
อืม
เป็นค้าขายพูดไทยได้ชัดหมด
อืมถ้าที่ดูเป็นไงบ้างอ่ะหน่วยก้านนี่โอเคใช่ไหม
โอเค
เออเออถึงกล้ามอบนะถึงกล้ามอบ
เขาถือว่าเขา เขาใช่ใช่ใช่เขาก็จะสานต่อยังใช้ชื่อของไร่ศตพล
อืม
ต่อยังสานต่อเราไป
ครับครับอ๋อ
เข้าใจไหม
จนเขาลอยตัวแล้วก็เดี๋ยวเขาก็คงเปลี่ยนแปลงได้เลยนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคในอนาคตนะ
นะอ่ะ
ติดต่อ
นะยังไงก็โยโรชิกุนะสวัสดีครับสวัสดี
รบกวนถือไว้ผมหน่อย
ครับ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 โอเค
ครับ เอามาทายาทคนใหม่
จากศรแดงมีเกษตร
ไอ้ยาคนใหม่ใช่คน
สวัสดีครับ
อ่า
ใหม่อ่าโอเค
ทายาทคนใหม่ โอเคทายาทคนใหม่ครับ
เยี่ยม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 โอเคครับรอรอรอ
เกษตรเขา ทุกที่ไป
ครับขอบคุณมากครับ
ดินดีเจอฟ้าทอดลดลง เราคือหนึ่ง
นอกจากจะปลูกผักหลายชนิดแล้วนะครับป๋าเทพเองก็ยังปลูก
ในสายพันธุ์ เกษตรนั้นเชื่อมโยงใจ
มะละกอนะครับพันธุ์แขกนวลดำเนินนะครับซึ่งเป็นมะละกอส้มตำ เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยในประเทศญี่ปุ่นมากครับ
น้ำฝนตกจากฟากฟ้าให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตในดิน นี่แหละความหวัง ทุกอย่างก้าวสืบสานตำนานน้ำกับแยกเคียงคู่ น้ำฝนตก จากฟากฟ้าให้พืชพันธุ์เป็นเริ่มเติบโตในดิน เมื่อแลความหวัง ทุกอย่างก้าวสืบสานตำนานเกษตรนาเคียงคู่คู่
หอมกลุ่นเลย
ถ้าถ้าล้างต้องห่อหนังสือพิมพ์แบบนี้
เกษตรเขาทุกที่ไป
ของเรานี่อยู่ในเกรด เอ หมด
ครับครับ
เห็นไหมต้องสะอาดเนี่ยนี่นี่
อืม โอ้ต้นสวยมากครับ
เห็นไหม
ไอ้นี่แต่งแต่งแล้วใช่ไหม
ตัว แต่งแล้วแต่งแล้ว
อ๋อสวยมากครับ
พอที่เราค้าขายได้เพราะเราเอาของของ เกรด เอ ขายหมดเนี่ยผักชีเนี่ย
หอมกลุ่นเลยหอมเหมือนที่เมืองไทย
ต้องล้างเนี่ยต้อง ใบใบแรกเกิดเราจะไม่มีใบเหลืองๆจะไม่มี
อืม
เราต้องทำแบบนี้หมด เราถึงอยู่ได้เราถึงมีชื่อเสียงเราไงเราของดีเนี่ยอย่างถั่วเนี่ยเราต้องเลือกอีไหนเป็นไม่ดีเป็นหนอนอะไรเราต้องหักต้องจับไปเลย ที่ไหนไม่ดีอีไหนไม่สวยหน่อยเราก็จะลดราคาเลย
เราคัดทิ้งหมดเลยเราคัดทิ้ง อันนี้อะไรอันนี้อะไรถั่วถั่วพลูอ่ะ
เนี่ยพริกขี้หนูสวนมันก็ปลูกอ่ะ
อ๋อ
โอ้ พริกกิน
อันนี้อะไรฮะพริกขี้หนูสวน
ขี้หนูสวนนี่พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงก็ปลูกที่ญี่ปุ่นนะครับ
โบกเออนี่นี่ นี่อย่างเงี้ยจ้างเขาเก็บโลละห้าร้อยเยนเอง
อืม
เองคือว่าโลห้าร้อยเยนเป็นเงินเท่าไหร่ ร้อยสิบบาทจ้างเขาเก็บ จ้างเขาเก็บเฉยๆร้อยสิบบาทนะ
โลร้อยสิบบาทค่าเก็บนะครับ
หนึ่งโล
อันนี้พริกกะเหรี่ยงโอ้โห
นี่นี่นี่พริกชี้ฟ้าของศรแดงนะ
ไหนฮะ
ตอนนี้นี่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 พริกแดง
สอนแดง พริกชี้ฟ้าไม่ใช่ยอดสนนะชี้ฟ้า
เออ สีฟ้าก็พริกเอง super hot อะ
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ ฮอต
super hot super hot ของศรแดง
ของศรแดง
มันจะลงท้ายนี่อย่างเงี้ยเนี่ย ผมเนี่ยเขาใส่ถุงเสร็จเนี่ยอย่างเงี้ย เก็บแล้วใส่ถุงเสร็จ สองร้อยเยนเป็นเงินเท่าไหร่นะสองร้อยเยน ห้าสิบบาท
สอง
ห้าสิบบาท
เนี่ย ค่าจ้างเก็บเรื่อยๆใส่ถุงเสร็จห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืมเขามาเราจ้างจ้างเขาเก็บ
ห้าสิบบาทใครทำมากได้มาก
ทำมากได้มาก
อืม
บางวันเขาก็ทำได้ถึงสองพันกว่าบาท
โอ้
ต่อคนเขาถือไม่หยุดเลย นะ
ครับ
เราเรา เราไม่มีเวลาเก็บ
เชื่อมโยงใจ ท้องฟ้ากว้างไกลสายลมลอย พันธไม้เขียว ชุมพร้อมกันโต
ก็ต้องชื่นชมนะครับป๋าเทพของเรานะครับเกษตรกรไทยในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เราทำการเกษตรด้วยหัวใจไม่ว่าที่ไหน เราคือกองทัพสี
ซึ่งปลูกผักมาหลายสิบปีด้วยกันนะครับปัจจุบันนี้ท่านก็อายุค่อนข้างมากแล้วนะครับถึงเวลาที่จะต้อง วางมือนะครับส่งไม้ต่อให้เกษตรกร คนรุ่นใหม่นะครับแต่ก็ยังเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลกันอยู่ครับ ต่อ ทางรายการเกษตรเขาเกษตรเราก็ต้องขอขอบคุณไร่ศตพลของป๋าเทพมาณที่นี้นะครับที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้
น้ำฝนตกจากฟากฟ้า ดินที่เจอ ฟ้าทอดลง
และกลับมาพบกับเกษตรเขาเกษตรเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณตู่และทีมงานลาไปก่อนครับ
เราคือหนึ่ง ในสายพันธุ์
สวัสดีครับ
เกษตรนั้นเชื่อมโยงใจ น้ำฝนตก จากฟากฟ้าให้พืชพันธุ์กันเริ่มเติบโตในดิน เมื่อแลความหวัง ทุกอย่างก้าวสืบสานตำนานเกษตรนาเคียงคู่คู่ ท้องฟ้ากว้างไกลสายลมลอย
สนับสนุนการเดินทางโดย East West Seed
พันธุ์ไม้เขียวชุ่มพร้อมกันโต
เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตราศรแดง เกษตรเขาเกษตรเรา